สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอัตตี้ฟรีแมนนะครับในช่อง CFM Suphanburi นะครับ วันนี้เราได้ ฉลามมาอีกคันนะครับเป็นฉลามปี 20 ครับกับนี่ Road Glide Special นะครับปี 2020 นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 114 cubic นะครับ 1868 ซีซีนะครับเครื่อง M8 บล็อก M8 แล้วนะครับ Milwaukee-Eight 8 วาล์ว4หัวเทียนเหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกคลิปคันนี้ความพิเศษก็คือของแต่งรถมากๆนี่เราลองไล่ดูเลยครับก็มีกออากาศงวงช้างนะครับ trimming ท่อนะครับเป็นคอ header เป็น ไอ Desert Dual นะครับเป็นคอแยกนะครับส่วนปลายนะครับ CMR นะครับ โช้คหลัง Öhlins นะครับ044 HD 044 นะครับ เบาะนะครับ skimming นี่ ชุดตุ๊กตาแฮนด์นะครับก็มีตั้งแต่เยื้องตุ๊กตานะครับของเขาโมโตนะครับตุ๊กตาแฮนด์10 นิ้วนะครับเขาโมโตนะครับแล้วก็มี ย้ายไม้นะครับของเขาโมโตนะครับ มาพร้อมแฮนด์ FM นะครับสีดำแล้วก็ปลอกแฮนด์นะครับของฮาร์เลย์ นี่ ตัวนี้ของแท้แน่นอนนะครับปลอกแฮนด์นี่ก็ต้องมี เกือบ10,000 บาทแล้วนะครับแค่ปลอกแฮนด์อย่างเดียวก็ต้องมี 6-7 พันแล้วครับ และคันนี้นะครับมาพร้อมนี่ฝั่งซ้ายนี่ก็จะมีโยงเกียร์นะครับของฮาร์เลย์นะฮะแล้วก็หัวเกียร์ของฮาร์เลย์แท้นะครับกันล้มหลังนะครับกันล้มหน้านะครับและคันนี้นะครับพิเศษสุดๆนะครับมี cam แล้วนะครับ475นะครับมาพร้อม push rod นี่เปลี่ยน push rod มาแล้วนะครับ ประกับแฮนด์ก็เปลี่ยนฮะนี่ทาชินนะครับ อเมริกา พูดได้ว่าของแท้ทั้งลำเลขไมล์นะครับ 28,322 กิโลนะครับปี 2020 รถ 4 ปีไม่เยอะนะครับลองฟังเสียงดูรถมีแคม จริงหรือเปล่า ลั่นๆครับท่านผู้ชม ลั่นๆเลยครับผม เดี๋ยวลองฟังเสียงลำโพงนะฮะ เครื่องเสียงพร้อมเดินทางครับคันนี้ คือเอาไปท่านผู้ชมไม่ต้องทำอะไรเลยคือใช้งานอย่างเดียว ใช้งานได้เลยนะครับรถมีแคมแล้ว มีแฮนด์แล้วคือรูปทรงเปลี่ยนแล้วมีเพลงฟังเพราะๆนะครับคือเดินทางที่เชียงใหม่ยังชิลอยู่เลยนะครับแต่ไม่ใช่อากาศแบบนี้นะครับ40 องศานะครับวันนี้ <laughs> เหงื่อซกเลย แต่ว่าเรามีรถดีเราเก็บไว้ไม่อยู่หรอก เหนื่อยแค่ไหนเราก็ทำให้ท่านผู้ชมได้นะครับนี่ครับ พร้อมเดินทางเลยครับคันนี้ ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ไฟขาย CFM นะครับกับผมนะอัตตี้ 0875932222 ครับเจ๊ติ๋ม 0841375545 นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับราคาคันนี้นะครับผมเปิดไปเลยนะครับ1,250,000 บาทนี่ราคานี้ถือว่าสุดยอดนะครับของแต่งขนาดนี้ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับราคาโดนๆเอาไปเลย 1,250,000 บาทนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ดาวเริ่มต้น 20% นะครับเครดิตดีอาจจะฟรีดาวก็เป็นไปได้นะครับอยู่ที่เครดิตของท่านนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้หรือเงินสดนะครับก็ได้หมดลองเข้ามาคุยกันดูนะครับแล้วก็ถ้าท่านมีรถอยู่แล้วอยากจะ turn อยากจะเปลี่ยนเนี่ยมาได้เลยนะรับ turn รับซื้อรับโหผมได้ทุกอย่างถ้าเป็นฮาร์เลย์นะครับรับ turn เปลี่ยนรถเป็นรถเนี่ยได้เปลี่ยนรถเป็นเงินก็ได้นะครับรับซื้อเหมือนกันหรือจะเปลี่ยนเงินของท่านมาเป็นรถได้ทุกกรณีนะครับเรื่องฮาร์เลย์ต้องไว้ใจเราเท่านั้น CFM Suphanburi นะครับสนใจโทรมาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมไปกดไลค์บ้านฟ้าด้วยนะครับในเพจ CFM Suphanburi กับ CFM Part Accessory for Harley Davidson นะครับจะมีรถอัปเดตตลอดนะครับกับอะไรอัปเดตตลอดนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะมาชมตัวจริงนะครับ Google Map พิมพ์เลย CFM Suphanburi นะครับเขาก็จะพาท่านมาถึงที่ผมยืนร้อนๆอยู่ตรงนี้แต่เข้าไปรับประกันว่าไม่ร้อนแน่นอนและอลังการนะครับด้วยมิตรภาพนะไม่ใช่ของอลังการนะมิตรภาพที่นี่อลังการแน่นอนนะครับรับประกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับกันด้วยคลิปหน้ามีรถอะไรมาจะพาไปชมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ